เธอพาเขากลับไปยังสะพานไม้ที่ธนาเคยพบจุดเปลี่ยนของมิติ ธนาเงยหน้าขึ้นสู่ฟ้า ฟ้าผ่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เขายื่นมือให้แม่หญิงภัคดี เธอจับมือเขาไว้แน่นและปล่อยทุกอย่างข้างหลัง เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง ธนาฟื้นขึ้นใต้สะพานพานคำ แต่เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ในมือของเขายังมีผ้าซิ่นของแม่หญิงภัคดี และสมุดวาดแบบที่เปียกฝน ไม่มีเธอ แต่ในสมุดนั้นมีภาพวาดของเขากับเธอใต้สะพานไม้ พร้อมคำบรรยายด้วยลายมืออ่อนช้อย ในคืนที่สายฟ้าเปิดทาง เราได้เดินข้ามพรมแดนของกาลเวลา แม้เพียงชั่วพริบตา ก็เพียงพอให้ข้ายอมแลกทุกสิ่ง หลายสิบปีต่อมา สมุดวาดแบบของธนาและแบบร่างเครื่องมือไฟฟ้าโบราณ ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์วิทยาการแห่งชาติ ใต้ภาพมีข้อความเล็กๆ แปะไว้ว่า พบในบ้านร้างริมคลองสามวา ไม่มีใครทราบเจ้าของ แต่ดูเหมือนจะรู้มากเกินไปสำหรับยุคของมัน